สวัสดีครับ ผม Pz TV Channel YouTube เต็มไปด้วยความบันเทิงหรือที่เรียกว่า Pz TV นั่นเอง วันนี้มีเมนูมานำเสนอนะครับผมเป็นตำหอยเชอรี่นะครับผมตำหอยเชอรี่นาตัวโตๆโหแล้วก็จะมีผักกินกับนะครับผักกินกับครับผักกินกับมื้อนี้ก็มีอันอย่างนี้ว่าอ๋อผักบุ้งผักบุ้งแล้วก็อ่าผักอีเลิศผักอีเลิศที่เรียกว่าพลูคาว แล้วก็ว่านไฟ ใบบ้านไฟใบใบว่านไฟนะครับ เออครับใบบันไฟบอกถึงใบบันไฟเดี๋ยวบ่ได้นะครับนึกถึงตอนยังหน่อยพ่อมักเอา เอามาสเนปใส่อัน ถุงเสือไปนำนะครับไปย่ำไปงานศพนะครับบ่ฮู้ว่าเป็นไปว่าหยังครับ กับบ่ฮู้คือกันนะครับอย่าไปพูดถึงเลยครับผมเฮาสิมากินอย่างเดียวนะครับวันนี้ ครับผมไปกันเลยครับผมเหลือลงมือลงมือโอ้ยคือเจือนลงมาแล้วครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวสดจะคำ อืม กลมๆหอยมันตัวยังไง กินไก่ก็ได้ครับ กินข้าวแรงน้ำกันพี่น้องซ้ำข้าวแรงครับ อืม ผักบุ้งเก็บมาแล้วหน้าครับ มาหลายเติบเนี่ย ผักบุ้งกำลังปรุงใหม่ครับ ช่วงนี้ผักบุ้ง ออกดอกครับสิเกี่ยวเขาเด้ เขาก็เริ่มขอบแล้ว มา คุยบักหอย อืม หวานไฟหวานไฟ ครับสดหอยเบิ่งครับสดหอย พี่แซดมักหลายครับพี่แซดมักมักหอย โอ้ คักขนาด <laughs> เบิ่งลองเบิ่งใบบานไฟครับ คักสำใดครับเบิ่ง สมุนไพรเน้นๆ ใบพะเลือครับ พลูคราว โอ้ได้วัตถุ อืม คักขนาด โอ้เผ็ด เผ็ดสุดเผ็ดโอ้ กะลำกะลำครับปัจจุบันนี้ อือคำใหญ่ๆโตๆครับ ตีนไก่กะบ้าติโต บ่ธรรมดาอีหลีนะครับ ตีนไก่ใหญ่อกให้เฮาควายครับ ครับ อืมหอย อืม อืมสิอิ่มแล้วครับ ดึกตีนไก่ แก่เพชรครับ แซ่บแซ่บแซ่บ กะสำหรับคลิปนี้ครับกะจบเพียงเท่านี้นะครับผมกะมุยังไรครับผมสามารถตำหนิติเตียนได้นะครับว่าคลิปผมมีอิหยังผิดพลาดหรือว่าต้องต้องแต่งแต่งเติมอิหยังบ่ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่คอมเมนต์มานะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ครับคนละหนึ่งไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ